สวัสดีครับมาพบกันใน episode ที่ 3 กันนะครับผมลัคนาราศีที่จะไล่เรียงต่อไปนี้คือลัคนาราศีที่มียอดวิวสูงที่สุดนะครับผมลัคนาราศีแรกคือลัคนาราศีพิจิกนะครับอาซามิยะกุ้งกินะครับผมสิงสาวนักสืบของเราจะมาสืบคดีอะไรในช่วงของ 15 มีนาจนถึงประมาณ 14 เมษายนนะครับช่วงเวลานี้จะมีอะไรเกิดขึ้นกับสาวลัคนาราศีพิจิกบ้างนะครับเดี๋ยวเราไปตามชมกันได้เลยครับผมลัคนาราศีพิจิกนะครับผมก็เราต้องตั้งดาวเป็นรูปแบบนี้นะครับผมเราเห็นรูปแบบนี้ก็คือมีตนุกดุมภาษาชาพันธุปุตตะอลิปตนิมรณะสุภกรรมะลาภะและวินาศะนะครับอะไรที่ตกอยู่ในเรือนสีแดงนั้นถือว่าไม่ดีเท่าไหร่นะครับผมอะไรที่ถือว่ามันตกอยู่ในเรือนของสีแดงดาวไหนตกอยู่ในเรือนของสีแดงนั้นก็ไม่โอเคนะครับรูปดาวในเดือนนี้เนี่ยจะมีตามที่เรา intro กันนะครับจะเห็นแล้วว่าจะมีการเคลื่อนโคจรของดาวเล็กและดาวใหญ่เยอะมากนะครับตั้งแต่ดาวอังคารดาวศุกร์ดาวพุธนะครับแล้วก็มีดาวพฤหัสและดาวราหู2ดาวนี้แหละที่สำคัญที่สุดที่จะเป็นเนื้อหาของในช่วงนี้นั่นเองนะครับก็เรามาดูกันครับผมว่าถ้าสมมุติเราตั้งลัคนาวางไว้แบบนี้แล้วนะครับเราจะเห็นรูปดาวรูปนี้นะครับผมตนุวางไว้ตรงนี้นะครับสหัชชะยังคงมีอะไรเอ่ยยังมี367เนาะมี45อยู่ที่พันธุมี1ที่ปุตตะนะครับมี09ที่อลิแล้วก็มี8อยู่ที่ปัตตานีจะเห็นว่าอยู่ในโซนทางด้านนี้เกือบหมดเลยโซนด้านนี้ไม่มีดาวเลยนะครับวันที่15มีนาก็คือเมื่อวานนี้นะครับผมประมาณสักตี 2นะครับผมตี 2:17 นาทีดาวอาทิตย์ได้ย้ายเข้าอยู่ในเรือนของปุตตะคือบริวารนะครับอาทิตย์เองมีตำแหน่งเป็นถึงอุจจาวิราชด้วยนะครับอาทิตย์อุจจาวิราชอย่างที่เรา intro ไปแล้วนั้นบอกว่ามีเสน่ห์ในตัวเองนะครับใจที่ร้อนรุ่มก็อาจจะเย็นลงเพราะว่าไปอยู่ในเรือนของน้ำไปอยู่ในเรือนของธาตุดินที่เป็นดาวพฤหัสเกษตรบดีนะครับไฟตกลงไปในน้ำมันก็เลยลองเย็นลงไปแล้วยิ่งไปอยู่ในเรือนของปุตตะด้วยเนี่ยมันก็อาจจะทำให้ไม่ค่อยใจร้อนไม่ค่อยร้อนรนมากเท่าไหร่ไม่เหมือนกับอาทิตย์ที่อยู่ในเดือนที่ผ่านมาที่อยู่ในเรือนนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าในช่วงของ15 มีนาจนถึงประมาณ 14 เมษายนดาวอาทิตย์ตกอยู่ในเรือนปุตตะแต่เขาบอกว่าดาวอาทิตย์ที่ตกอยู่ในเรือนปุตตะเนี่ยมันเป็นพินทุบาทพินทุบาทมันแปลว่าอะไรครับมันแปลว่าเรื่องดีๆเนี่ยมันไปตกอยู่กับบริวารไปตกกับลูกหลานของเราหมดเลยหรือปุตตะจะแปลว่าบริวารตามมาทีหลังใช่ไหมครับเพราะนั้นเรื่องดีๆตำแหน่งการงานที่เราคิดว่าเฮ้ยฉันจะได้แล้วล่ะ นะฉันจะได้แล้วล่ะปรากฏว่าเรื่องของตำแหน่งการงานอ้าวไปตกกับลูกหลานเราแปลว่าลูกหลานของเราเองนั่นแหละที่จะมีงานทำมีตำแหน่งการงานที่ดีนะบริวารของเราอ่ะได้เลื่อนชั้นแต่ทำไมฉันไม่ได้เลื่อนขั้นน่ะ ก็เพราะว่าอาทิตย์มันเป็นพินทุบาทในเรือนปุตตะนั่นเองแล้วก็เราบอกว่า แล้วถ้าเราตีความว่าอาทิตย์แปลว่าการงานความมีเกียรติปุตตะแปลว่าบริวารตามมาทีหลัง มันค่อยๆช้าๆค่อยได้พาเล่มงามได้ไหมได้นะครับได้นะครับแต่อย่ารอรุ่งล้างสว่างเลยนะเพราะอาทิตย์อยู่เพียงแค่14 เมษายนหลังจากสงกรานต์แล้วมันอาจจะย้ายเข้าตกอยู่ในเรือนของอลินะอยู่ในเรือนของอลิแล้วอาทิตย์ที่อยู่ในเรือนของอลินั้นเป็นอาทิตย์มหาอุดด้วยมีตำแหน่งมหาอุดด้วยเพราะนั้นเลยบอกว่าคนลัคนาราศีพิจิกครับถ้าช่วงนี้อยากจะได้งานทำอยากจะได้เปลี่ยนแปลงงานอยากจะได้ตำแหน่งหน้าที่คุณต้องรีบไขว่คว้าหาเอาอย่ารอรุ่งล้างสว่างเลยนะเพราะฉะนั้นนี่คือคำที่จะบอกในเรื่องของ keyword ว่าคนลัคนาราศีพิจิกในช่วงนี้ดาวอาทิตย์ไปตกอยู่กับบริวาร ไปตกอยู่กับลูกหลานตำแหน่งการงานมาทีหลังถ้าอยากได้ต้องไขว่คว้าต้องรีบหาอย่าให้มันเกิน14 เมษาเกิน14 เมษามันไปตกอยู่ในเรือนอริ1เดือนมันเป็นมหาอุดด้วยนะครับยิ่งมีตำแหน่งแล้วไปตกเสียมันก็เสียนะครับเพราะนั้นต้องรีบทำต้องรีบไขว่คว้าหาเข้ามานะครับนี่คือเรื่องราวของดาวอาทิตย์นะครับเสร็จแล้วดาวอาทิตย์ก็คืออยู่ทั้งช่วงเนาะอยู่ทั้งช่วงเลย15 มีนาจนถึงประมาณ14 เมษายนนะเรื่องการงานความมีเกียรติความรับผิดชอบมีงานเกี่ยวกับเรื่องของบริวารมีเรื่องของบริวารได้ตำแหน่งมีเรื่องของการงานที่ช้าๆไม่ควรจะหยิบพามาสับขาตัวเองเนาะประมาณนั้นช้าๆก็ต้องรีบทำนะครับประมาณนี้นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกสำหรับคนลัคนาราศีพิจิกส่วนดาวอื่นๆเราก็ไปดูกันครับว่าวันที่18มีนาก็คือประมาณวันศุกร์นี้นะครับวันศุกร์นี้ประมาณสัก4 โมงเย็นจะมีดาวพุธอีกหนึ่งดวงย้ายเข้าไปโอ้ดาวพุธย้ายไปอยู่ไหนครับก็ย้ายไปอยู่ในเรือนของปุตตะบริวารเหมือนกันนะครับเขาก็จะย้ายมาอยู่ตรงนี้เนาะปุตตะเรือนบริวารเดี๋ยวใส่สีให้นิดนึงนะแต้มสีแต้มสันให้นิดนึงก็แล้วกันนะครับจะได้เหมือนสอนไปด้วยเลยนะครับเนี่ยครับมันจะมาอยู่ในเรือนนี้ก็คือเรือนปุตตะเห็นไหมครับเนี่ยสี่ก็จะมาอยู่ในเรือนนี้ปุตตะก็มาอยู่กับดาวอาทิตย์เหมือนกันอาทิตย์เป็นเรื่องของการงานความมีเกียรติดาวพุธเป็นเรื่องของการเจรจาการค้าขายการสื่อสารเนาะแต่พุธดันมาเป็นประและนิดนะครับเพราะนั้นพุธเป็นประและนิดเขาบอกว่าอะไรครับมักจะมีญาติบริวารมีเพื่อนเข้ามาเบียดเบียนญาติมิตรไว้ใจไม่ได้เนาะช่วยพึ่งพาก็ไม่ได้นะครับเราก็ต้องระวังคำพูดของเราเพราะคำพูดที่เป็นประเป็นนิดนั้นประนิดมันไม่ดีอยู่แล้วถูกไหมเอ่ยประมันแปลว่าน้อยด้อยค่านิดแปลว่าเลวทรามต่ำช้าเพราะฉะนั้นการพูดการจาเราต้องระวังแล้วมันเป็นปุตตะมันมาที่ใครมันมาที่บริวารเรานั่นเองนะครับทีนี้เขาบอกว่าอ้าวแล้วถ้า14เนี่ยมันแปลว่าคู่การทำสัญญามันอาจจะมีเรื่องของการทำสัญญาเกิดขึ้นได้นะครับเป็นการทำสัญญาเกิดขึ้นได้แต่สัญญาที่เกิดขึ้นมาเนี่ยโอ้มันอาจจะเป็นสัญญาที่แบบว่า ไม่ได้มีผลดีกับเราหรือเปล่าเพราะว่ามันเป็นพุธประไงเป็นพุธนิดไงถูกไหมครับเป็นสัญญาที่สัญญาทาสอะไรอย่างนี้ไหมสัญญาที่ถูกเบียดเบียนเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ดูสัญญาให้ดีนะครับดูสัญญาใครที่จะโอเคฉันได้งาน คนราศีพิจิกฉันได้งานเรียบร้อยแล้วฉันต้องดูสัญญาให้ดีนะครับนะจ๊ะนะครับเนาะไม่ใช่ว่าเอ๊ะ ฉันทำงานเท่ากันแล้วฉันต้องได้เงินเดือนเท่ากับเจ้าของกิจการไหมกูถีบเลยนะครับ เนาะประมาณนั้นนะครับเวลาที่ธุรกิจเขาเจ๊ง มึงไปช่วยเจ๊งด้วยกับเขาไหมครับนะคิดอย่างนี้ไม่ได้นะคิดอย่างนี้ไม่ได้ไม่ใช่ว่าทำงานเท่ากันเงินเดือนก็ต้องเท่ากัน เป็นแนวคิดที่แบบว่าดูดีเนาะแต่มันไม่ใช่นะเวลาที่เขาเจ๊งผู้ลงทุนเขาเจ๊งมึงไปลงทุนกับเขาด้วยไหมล่ะ นะครับเพราะนั้นแนวคิดอะไรวะเนาะแหมโซเชียลก็บ้ากันขนาดนั้นไม่ต้องไปสนใจหรอกอ่ะไปดูกันนะเพราะว่าดาวพุธนะตกอยู่ในเรือนของบริวารปุตตะเพราะนั้นก็ต้องมีการพูดกันเจรจากับบริวารเราก็ต้องดูแลรักษาคำพูดของเราด้วยอาจจะมีเรื่องของการทำสัญญาแต่เป็นสัญญาที่เราจะต้องดูระเบียบดูข้อบังคับดู รายละเอียดของตัวหนังสือตรงนั้นให้ดีนะว่ามันเสียเปรียบหรือได้เปรียบนะครับแล้วก็ไปต่อนะดาวพุธเองก็ย้ายตั้งแต่18มีนาไปจนถึงประมาณ4เมษายนย้ายเสิร์ชรวดเร็วบางทีมันเข้ามาเร็วไงนะเสร็จแล้วไปต่อในช่วงที่3หูดาวมันจะย้ายเยอะมากเลยช่วงที่3นั้น30มีนานะครับก็คงตรงกับวันพุธเกือบสิ้นเดือนละนะ30มีนานั่นคือดาวสำคัญเลยนั่นคือราหูครับผมราหูที่เขาเคยอยู่ในเรือนของปัตตนิเขาจะย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนของอลิละนะครับอยู่ตรงนี้ละเป็นอลิละเพราะนั้นโอ้โหคนลัคนาราศีพิจิกตอนนี้มีดาวอะไรอยู่ในเรือนของอลิครับมีทั้งดาวเกตมีทั้งดาวมฤตยูมฤตยูแปลว่าพวกกรรมเก่าเนาะเป็นพวกกรรมเก่าเป็นอะไรที่แบบว่าเรื้อรังนะครับเกตแปลว่าปุ๊บปั๊บทันทีทันใดอยู่ในเรือนอลิแปลว่ามีทั้งอะไรที่ปุ๊บปั๊บทันทีทันใดมีแบบที่แบบว่ากรรมเก่ามาทำให้เกิดอุปสรรคในชีวิตเยอะแยะมากมายแล้วราหูย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนอลิอีกราหูมันแปลว่าอะไรราหูมันแปลว่าแปลกแหวกแหกใช่ป่ะเป็นอะไรที่แปลกแปลอะไรที่แบบไม่เหมือนใครเป็นอะไรที่เกี่ยวกับเรื่องของการใช้ไหวพริบ ใช้ไหวพริบแล้วทำให้เกิดอริ8เป็นเรื่องของการเดินทางเป็นเรื่องของรถใหญ่เนาะใครจะซื้อรถตอนนี้ถามว่าซื้อได้ไหมไม่ควรซื้อนะครับไม่ควรซื้อเพราะนั้นคนลัคนาราศีพิจิกถ้าจะเปลี่ยนรถตอนนี้ราหูคุณเข้าอริแล้วอ่ะคุณก็ซื้อรถมาแล้วคุณก็มีปัญหาก็แก้ก็ซ่อมกันไปเลื้อนลังปุ๊บปั๊บทันทีทันใดเนาะเพราะนั้นยังไม่ควรซื้อรถในช่วงนี้นะครับประมาณนี้นะดาวราหูคือการเดินทางได้ไหมได้ดาวราหูถ้าสมมติตีความเป็นเรื่องของการเดินทางก็ต้องระวังในเรื่องของการเดินทางต้องระวังในเรื่องของรถลาที่จะมาเฉี่ยวชนได้ไหมเพราะราหูคือรถใหญ่ ราหูคือการเดินทางนะครับราหูคือไหวพริบคุณใช้ไหวพริบแล้วทำให้เกิดอริได้ไหมได้นะครับแต่มีเกตอยู่มีมนุษย์ยูอยู่เกตบอกว่าถ้ามีอันตรายมีศัตรูอาจจะทำอันตรายเราไม่ได้แต่มันก็มีมนุษย์ยูทรอยู่ด้วยเพราะนั้นมันเป็นดาววิญญาณทั้งหมดเลยนะครับก็คงต้องไปทำบุญเกี่ยวกับอะไรเอ่ยมนุษย์ยูผ้าห่อศพลงศพเนาะเกตยารักษาโรคแผ่เมตตาราหูไปช่วยออกแรงเพื่อสังคมนะครับเพราะนั้นราหูอยู่ตรงนี้ไป30 มีนาปี 65 จนถึงประมาณ 17 ตุลาปี 66 1 ปีครึ่งแล้วราหูเริ่มมีนวางเริ่มองศาที่9นะครับเขาจะเป็นองศาที่9เพราะเขานับถอยหลังเขาจะมาอยู่ตรงนี้ของคุณตรงนี้ของคุณคือกรรมะการงานเพราะนั้นมันเด้งเข้ามาที่การงานก่อนทันทีราหูย้ายของคนลัคนาราศีพิจิกมีผลต่ออริอุปสรรคอุปสรรคเรื่องอะไรอุปสรรคเรื่องของการงานนั่นเองอาทิตย์คุณก็ช้าอยู่แล้วถูกไหมเพราะนั้นต้องระวังในเรื่องของการงานนะครับวันนี้เราทำนายแบบให้คุณเข้าใจชะตาชีวิตของคุณใช่หรือไม่ใช่คุณเป็นคนกำหนดเอาเองนะครับเพราะนั้นราหูที่ย้ายเข้ามามันก็จะมาในเรื่องของอุปสรรคนะอุปสรรคต่างๆ1ปีขึ้นเป็นอุปสรรคในด้านใดในช่วงนี้ก็อาจจะเป็นอุปสรรคในด้านของการงานกรรมะนั่นเองนะครับแล้วก็อยู่ไปเรื่อยๆแล้วก็เปลี่ยนละนวางไปเรื่อยๆนะเปลี่ยนนวางลงมาที่นวางที่8 7 6 5 4 3 2 1นะครับก็ไล่กลับมาเรื่อยๆประมาณนี้นะครับไปดูต่อในช่วงที่4ครับเพราะนั้นราหูสำคัญนะครับคนลัคนาราศีพิจิกก็ควรจะ เขาเรียกว่าอะไรนะทำบุญส่งราหูออกไปนะครับปีนี้เราอาจจะไม่เขียนเรื่องของการทำบุญส่งนู่นส่งนี่นะครับเพราะเขียนไปไม่มีใครดูนะครับเพราะนั้นบอกตรงนี้เลยว่าคนลัคนาราศีพิจิกนะครับส่งราหูออกไปนะครับวันที่30มีนานี้นะครับแล้วไปต่อกันวันที่1โอ้โหวันรุ่งขึ้นปุ๊บดาวย้ายอีกแล้วอะดาวศุกร์ย้ายนะครับดาวศุกร์ย้ายเข้ามาอยู่จากไหนเอ่ยย้ายเข้ามาเป็นอุจจาวิราช1เมษายนจนถึงประมาณ30เมษายนนะครับผม1เดือนพอดีย้ายจากเรือนอะไรเอ่ยเรือนนี้ครับเรือนสหัชชะของคนรอบข้างย้ายเข้าสู่ในเรือนของพันธุเนาะมาเป็นเรือนของพันธุเรือนของบ้านเรือนของการขวนขวายนั่นเองนะครับผมเพราะฉะนั้นคนลัคนาราศีพิจิกเองมีเรื่องของการซ่อมบ้านมีเรื่องของการรีโนเวทบ้านได้ไหมได้มีเรื่องของการขวนขวายหาความรักและการเงินได้ไหมได้นะครับ56มีผู้ใหญ่มาสนับสนุนในเรื่องของความรักได้ไหม ได้เหมือนกันนะครับจะมีการรีโนเวทเกี่ยวกับเรื่องของที่ดินของพ่อได้ไหมได้นะครับประมาณนี้เนาะเป็นเรื่องของการเจรจาค้าขายเกี่ยวกับเรื่องบ้านเกี่ยวกับเรื่องที่ดินได้ไหมได้นะครับผมเพราะนั้นดาวศุกร์เองถือว่ามาเป็นอุจจาวิราชเอ๊ะคำนิยามของคำว่าดาวศุกร์อุจจาวิราชแปลว่าอะไรครับเขาบอกว่ามันแปลว่ามีความคล่องตัวนะครับทำอะไรก็ทำแบบ ทำทันทีทันใดโฉงฉางอะไรแบบนี้นะรักเพื่อนรักครอบครัวนะครับแล้วก็ไม่ค่อยคิดที่จะเอาเปรียบใครอะไรประมาณนี้นะครับถือว่าดาวศุกร์เนี่ยไปอยู่ในพันธุก็รักบ้านรักคนในครอบครัวควรขวนขวายหาความรักขวนขวายหาในเรื่องของการเงินมีเกณฑ์ในเรื่องของการที่จะซ่อมบ้านดูแลบ้านทำบ้านใหม่ หรืออาจจะมีการเงินที่เป็นเงินก้อนใหญ่ที่ได้เข้ามาจากที่ดินก็ได้นะครับถือว่าดาวศุกร์ย้ายเข้ามาดีนะครับแล้วก็ไปต่อนะครับดาวศุกร์อยู่1เดือนนะแล้วไปต่อในช่วงที่5ดาวเยอะจริงๆครับเดือนนี้ย้ายนะครับ4เมษายนนะอีก3วัน4วันย้ายอีกแล้ว4เมษายนจนถึงประมาณ7เมษายนรูปดาวเป็นอย่างนี้ก็คือมีดาวพุธย้ายอีก1ขยักนะครับจากพุธเมื่อกี้นี้อยู่ตรงนี้เป็นปากเป็นนิดต้องระวังคำพูดใช่ไหมครับตอนนี้ดาวพุธย้ายเข้ามา4เมษายนจนถึง7มิถุนาโอ้โหแล้วมันมนมันแปลว่าอะไรปกติมันเดือนเดียวนี่คือเมษาพฤษภามิถุนาประมาณ2เดือน2เดือนกว่าๆย้ายเข้ามามนไปมนตรงไหนล่ะไปมนตรงอลิอะมนที่ไหนไม่มนมามนตรงอลินะครับเพราะนั้นต้องระวังในเรื่องของการใช้คำพูดจากที่เขาอยู่ในปุตตะอะยังเป็นปากเป็นนิดเรายังคอยแบบว่าระวังได้ใช่ไหมปรากฏว่าอันนี้คือมาอลิร่วมกับ0ร่วมกับ8ร่วมกับ9โอ้โหเพราะฉะนั้นคิดอะไรทำอะไรมันอาจจะออกมาในที่คำพูดได้หมดเลยนะเพราะฉะนั้นต้องระวังในเรื่องของคำพูดการเจรจาการพูดแล้วทำให้เกิดอุปสรรคในชีวิตเกิดศัตรูแบบที่เราไม่คาดฝันเนาะ48แปลว่าอะไรอ่ะ ถึงไหนถึงกัน40แปลว่าปากขวานผ่าซากหรือว่าปากหนักนะ49แปลว่าพูดไม่รู้เรื่องเพราะฉะนั้นมาที่คำพูดเกือบหมดเลยนะครับเพราะนั้นต้องระวังในเรื่องของการใช้คำพูดของคุณการเจรจาค้าขายล่ะตกอลิก็ต้องระวังในเรื่องของคนที่ทำงานเกี่ยวกับการค้าขายนะคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของการค้าขายคนลัคนาราศีพิจิกก็ระวังคำพูดระวังเรื่องของการค้าขายต่างๆนานาด้วยก็แล้วกันนะ4ตกเสียทำไงล่ะเราก็ต้องไป ถวายน้ำดื่มน้ำปานะนั่นเองนะครับช่วงเวลาของดาวพุธย้ายตกอลิยาวนานเลยแล้วก็ไปต่อในช่วงที่6กันนะครับ7เมษายนจนถึง8เมษายนรูปดาวเป็นแบบนี้เพราะว่าอะไรครับเพราะวันที่7เมษายนดาวอังคารย้ายอีกแล้วโอ้โหทำไมดาวมันย้ายเยอะมากเลยก็มันย้ายเยอะไงครับ ได้ให้ถามใครเหรอครับก็ดาวมันย้ายเยอะนี่คือการทำคลิปที่ละเอียดที่สุดแล้วนะครับคงไม่มีใครทำคลิปที่ละเอียดขนาดนี้นะครับบอกช่วงเวลาให้คุณได้รู้ว่า เนาะดาวมันย้ายวันไหนวันไหนอะไรยังไงนะครับผมประมาณนี้นะครับ3ย้ายนะครับดาวอังคารคือความกล้าความขยันย้ายวันที่7เมษายนจนถึงประมาณ17พฤษภาคมไม่ได้มีตำแหน่งอะไรแต่ย้ายจากเรือนอะไรครับจากเรือนของสัตชะคนรอบข้างย้ายมาอยู่ในเรือนของพันธุนะครับพันธุก็ถือว่าโอเคนะไม่ได้มีปัญหาอะไรจากที่เขาเป็น37เห็นไหมครับก็เป็น37เป็นคู่ศัตรูกันอยู่ในเรือนของคนรอบข้างช่วงที่ผ่านมาอาจจะมีเรื่องของการบาดหมางกับคนรอบข้างตอนนี้3ย้ายขึ้นไปแล้วนะครับย้ายไปอยู่ในเรือนของพันธุเป็นเรื่องของบ้านเรื่องของการขวนขวายอาจจะมีเรื่องของการเดินทางอาจจะมีเรื่องของความกล้าความขยันเกิดขึ้นมาได้36เป็นคู่อะไรเอ่ยคู่มิตรใช่ไหม35น่าจะเป็นคู่สมพลถูกไหมครับ356นะครับถือว่าโอเคนะอยู่ในเรือนของพันธุก็มีความกล้าความขยันในการที่จะจัดการเรื่องของการเงินความรักการศึกษานะครับประมาณนี้นะถือว่าดาวอังคารย้ายมามีความกล้ามีความขยันที่จะทำในสิ่งที่เราต้องการถือว่าโอเคครับสุดท้ายแล้วในช่วงสุดท้ายนี่คือดาวสำคัญอีกหนึ่งดวงนั่นคือดาวพฤหัสครับดาวพฤหัสจะย้ายวันที่8เมษายนยิงยาวไปจนถึงประมาณ19เมษายนปี66เลย1ปีเต็มๆเราจะไม่ค่อยเจอแบบนี้เพราะว่านี่คือการย้ายของพฤหัสที่ปกติมากโดยปกติไม่ใช่โดยปกติโดยไม่ปกติแล้วเราจะเห็นว่าดาวพฤหัสย้ายอยู่มังกรเสร็จย้ายมังกรขึ้นไปกุมย้ายไปกุมปุ๊บย้ายกลับมามังกรถูกไหมครับหลายๆปีเราเห็นการเดินทางของดาวที่วิปริตแบบนั้นแต่ตอนนี้เราจะเห็นเรื่องของดวงดาวที่ย้ายแบบไม่วิปริตนั่นคือย้าย1ปีเต็มนะแล้วเข้าสู่ในเรือนของราศีมีนอยู่แล้วก็เป็นเกษตรบดีด้วยถือว่าพฤหัสน่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับความรู้เรื่องเกี่ยวกับสติปัญญาเรื่องเกี่ยวกับผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือเรื่องเกี่ยวกับพ่อย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนนี้คืออะไรครับเรือนของปุตตะบริวารอ้าวคุณเองอาจจะมีบริวารที่เป็นคนมีความรู้เข้ามาสนับสนุนคุณหรือคุณเองอาจจะต้องใช้สติปัญญาใช้ความรู้ในการที่จะคอยให้คำแนะนำกับบริวารของคุณนะครับ157เป็นก๊กศักดินานะครับจะเห็นว่า157อยู่ตรงนี้สหัชชะนะครับแล้วก็มาปุตตะมีเกณฑ์ที่จะได้เปลี่ยนแปลงงานได้ไหมได้มีตำแหน่งของการงานที่จะได้เข้ามาได้ไหมได้แต่อย่างที่บอกครับว่าอาทิตย์เขาเป็นพินทุบาทตั้งแต่ต้นแล้วนะครับคุณจะมารอแค่8เมษายนจน14เมษายนช่วงโปรช่วงแบบว่านาทีทองทำไมคุณควรจะทำตั้งแต่วันนี้เลยเนาะคุณควรจะไขว่คว้าหาตำแหน่งตั้งแต่วันนี้พอถึงวันที่8ตำแหน่งมันก็เข้ามาพอดีจริงไหมครับเพราะนั้นนี่คือการบอกใบ้ให้คุณรู้ว่าคุณควรจะต้องทำอะไรตั้งแต่วันนี้นะ 1 5 7 ก๊กศักดินาตำแหน่งหน้าที่การงาน 1 5 ผู้ใหญ่สนับสนุนนะครับมี 7 เป็นผู้หญิงมีพฤหัสเป็นผู้ชายนะครับแต่สิ่งที่เสียก็คืออียวงนี้เกือบทั้งยวงที่มีอุปสรรคศัตรูคนที่ทำมาค้าขายคนที่ทำมาค้าขายเกี่ยวกับเรื่องของการค้าขาย ขายพวกเครื่องมือสื่อสารขายพวกเสียงขายพวกการใช้คำพูดอาจจะเสียในช่วงนี้แต่คนที่ทำงานในส่วนของงานประจำในช่วงนี้อาจจะแบบว่าดูดีกว่าชาวบ้านเขานะครับเพราะฉะนั้นนี่คือลัคนาราศีพิจิกโดยรวมนะครับถือว่าดีไหมทีนี้ดาวพฤหัสเองเนี่ยเสริมนิดนึงว่าเขาย้ายมาตั้งแต่8 เมษาจะจำได้ว่าในช่วงของ8 พฤศจิกา6 5 5 6 6 6อะไรเอ่ย64ใช่ไหมครับจนถึง8 เมษายน65พฤหัสย้ายช่วงสั้นมากนะครับย้ายช่วงสั้นมากถือว่าเขาย้ายเข้าอยู่ในเรือนของพันธุสั้นมากแค่6 เดือนแต่ต่อไปเขาจะอยู่แค่อยู่1 ปีแล้วก็จะมาอยู่1 ปีแล้วก็จะอยู่ตรงนี้1 ปีเป็นแบบพฤหัสปกติ3 ปีซ้อนเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าจะมีสิ่งที่ดีขึ้นสำหรับคนลัคนาราศีพิจิกนะครับแต่ทีนี้ในช่วงที่พฤหัสย้ายเข้ามานะครับย้ายเข้ามาแรกสุดเลยเนี่ยเขามีนวางที่เท่าไหร่เอ่ยรู้ไหมเขาก็มีนวางที่1นะครับเขาก็จะมีนวางที่1นวางที่2นะครับ เพราะฉะนั้นก็ ต้องระวังนิดหนึ่งก็แล้วกันเนาะก็ต้องระวังนิดหนึ่งแล้วกันนะครับพฤหัสเองอาจจะย้ายเข้ามาอยู่ตรงนี้เป็นนวางที่1นะครับจะอยู่ตรงนี้นะครับดาว5จะอยู่ตรงนี้นะมีนวางตรงนี้ตรงนี้น่าจะเขียนผิดนะ นะครับเพราะว่ามันจะต้องย้ายมาอยู่ตรงนี้ละเป็นนวางที่1นะครับเพราะฉะนั้นถือว่าพฤหัสย้ายเข้ามาอยู่ในเรือนย่อยอะไรเอ่ยสุภะความสุขความเจริญนะครับเพราะฉะนั้นถือว่าพฤหัสย้ายเข้ามาดีแต่ก่อนหน้านี้ล่ะก่อนหน้านี้พฤหัสเองเนี่ยอยู่ในนวางที่9นะครับนวางที่9ไล่ไปมันก็คืออยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงนี้พออยู่ตรงนี้ปุ๊บเนี่ยมันก็คือเรือนมรณะช่วงนี้คนลัคนาราศีพิจิกเองเนาะก่อนวันที่8ก่อนวันที่8นะคนลัคนาราศีพิจิกเองเนี่ยคงต้องระวังเรื่องของสุขภาพของผู้ใหญ่ในบ้านของคุณนะครับเพราะพฤหัสอยู่ในเรือนของพันธุอยู่ในเรือนของพันธุนะครับมีนวางอยู่ในเรือนของมรณะนะครับอยู่ในเรือนเห็นไหมเห็น5ตัวเล็กๆไหมครับ5ตัวเล็กๆเขาจะอยู่ในเรือนของมรณะมาก่อน8 เมษายนนะครับเพราะฉะนั้นต้องระวังในเรื่องของสุขภาพของผู้ใหญ่กรดไหลย้อนเรื่องของสมองเรื่องของหัวใจของคุณนะครับประมาณนี้เนาะแต่พอหลังจาก8 เมษายนแล้วเขาย้ายเข้าสู่ในเรือนของปุตตะบริวารมีบริวารเข้ามาสนับสนุนมีเรื่องของการเรียนรู้มีเรื่องของการศึกษานะครับแล้วก็มันมีนวางแรกนวางที่1ของเขาอยู่ที่เรือนของสุภะถือว่าเป็นการย้ายที่ ดีสำหรับคนลัคนาราศีพิจิกนะครับโดยรวมเลยเข้าใจอย่างเอ่ยเนาะวันนี้จะยาวมากนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าดาวมันเยอะแล้วมันมีดาวใหญ่อยู่2ดวงคือดาวราหูแล้วก็ดาวพฤหัสเพราะนั้นราหูย้ายเข้าเรือนอริตรงนี้แหละที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับแต่พฤหัสย้ายเข้าสู่ในเรือนของปุตตะบริวารจะมาช่วยเราเพราะฉะนั้นปัญญาสติปัญญาน่าจะดีกว่าการใช้ไหวพริบที่ไม่ค่อยจะเกิดประโยชน์ หรือเปล่า เพราะว่าพฤหัสคือสติปัญญาเรื่องของความรู้นะครับใช้สายแบบธรรมะแต่ราหูนั้นคือเรื่องของสาย dark นะครับสาย dark มาทางอรินะเพราะนั้นคุณต้องรู้แล้วว่าคุณจะใช้ฝ่ายไหนทำงานอะไรนะครับนี่คือลัคนาราศีพิจิกครับก็ขอให้โชคดีกันนะครับ